พร้อมกันนะครับนะฮะเริ่มจากเลยนะครับส่วนนี้นะครับตัวนี้ก็มีเส้นหลายเส้นนะ นะยังสาก็ว่ากันไปสังคีนีก็ว่ากันไปนะแต่ว่าเราจะบอกว่าเราจะเปิดแล้วก็เปิดประตูลมนะเปิดประตูลมล่าง นะ นวดตามแนวโค้งของลำไส้ใหญ่นะ ค่อย ให้โกยมันก่อนเข้าหาสะดือก่อนนะครับ ดันเข้าหาสะดือ เสร็จแล้วก็โค้งบน หน้านิ่งมาก นะ นวดแล้วท้องยุบหายเหลือนิดเดียวถือว่าผมเก่งมาก นะ
ทำให้ท้องยุบ
กูบอกต้องไม่กิน
นวดไปแล้วแต่ว่าไม่ยอม แต่ยังไม่ได้นวดเลยนะก็ใส่ท้องเนี่ย แล้วก็ curve มา curve ก่อน ต้นใช้มือก่อนเดี๋ยวใช้ศอกแล้วใช้กำปั้น แล้วกดจุดนะ สบายดีนะ
ไปดี